คำเตือน เด็กหรือผู้ใหญ่ดูได้ อายุ 18 ปีดูได้ แต่ว่าผมใส่หูฟังบลูทูธเพื่อพากย์เสียงไว้เด็กอายุ 11 ปีดูได้ กรุณาอย่าขโมยคลิป Among Us ทำ quest เร็วละไปดีกว่าไปดี
I hate
กว่าเฮ้ย
We left a chunk of meat here.
เฮ้ยมันอะไรวะเฮ้ยนี่มันสีน้ำตาล เสร็จกูแน่ใส่น้ำตาลสีขาวมีอยากฆ่ากูชิบะโอ้ยตัวกูแบน ต่อสายไฟอะเอ้ยอะไรวะ เฮ้ยทำไมมันรูดบัตรอยากเย็นวะเฮ้ย เสร็จกูแน่วาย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 มึงมากูให้ฆ่ามึงวาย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 ลูกบัตรลูกบัตรลูกบาลลูกกระบาล
Oh, sweet, I did it.
ผ่านเลยละ
Oh no!
เฮ้ยสระอาตกเห็ดตะลือ
Damn, this slaps. Wait.
อร่อยจริงๆเลยนะเหมือนไก่ปีกไก่ทอดเอ้ยอะไร วะ
He would never leave his ID on the ground.
โอ้ยนั่นมันบัตรไป มันบัตร
It was him! He was killing everyone the entire time.
บัตรสีม่วง
Seems very suspicious that you're pointing fingers already.
เอ้ ยคิดว่าสีม่วงแน่นอนแล้วล่ะ
Yeah, it's Dick. I think it's obvious who it is.
เอ้ยอะไรวะ
He was...
เฮ้ยไก่ทอดโอ้โห กรุณาอย่าลืมดูคลิปต้นฉบับด้วยนะครับ นี่ก็คือต้นฉ